แม่ไหย่น้อยเสร็จแล้วนะคะเฮ็ดสุกี้รอสุกก็กินได้เลยน้ำจิ้มก็อยู่นี่นะคะ กินยกหม้อไปเลยนะคะแต่ว่าของพ่อใหญ่ก็มีมันฝรั่งหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าเฟรนช์ฟรายนะเพิ่นสิเอาเข้าเตาอบ เปิดไฟไว้แล้วนะคะ เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ โอ้ยอย่าไปยืนขวางได้สิถืกจมนะคะ หม้อสุกี้แม่ไหย่น้อยก็วางอยู่ข้างเพิ่นนั่นแหละกำลังเปิดไฟนะคะให้มันเดือด ง่ายๆมื้อนี้ที่จริงไม่ได้บ่อยากเลยนะมื้อนี้ ไม่อยากให้เขารอเราได้เสียความรู้สึก เพิ่นก็กินเลิฟบิท หรือว่า เลิฟบิทหรือว่าอัน เนื้อแผ่นนั่นแหละค่ะที่แม่น้อยเฮ็ดให้นะคะ ทอดแล้ว ใส่กระเทียมเพิ่นมักกินกระเทียมหลายๆกับซอสเพิ่นนั่นแหละเพิ่นกำลังสิคนเนาะค่ะ เฮาสินั่งอยู่ไกลๆนั่งไกลบ่ได้นะคะเดี๋ยวถูกด่านะคะ ไกลปานนี้ยังยับมาไกลเฮาอยู่ ปากยุบยิบยุบยิบยุบยิบ จากภาษาเฮ็ดแล้วก็เก็บ บ่ทันได้ล้างดอกแต่ว่าเก็บเอาขยะออกเอา เศษกระเทียมที่มันติดออก คนระเบียบเนาะ Det var manละ inne. 10 minutter kanske.
Yes.
อืม
Ja.
15.
Ja, men 10, 15 kanske.
ถามว่าจักนาที10 ถึง 15 นาทีเพิ่นจั่งสิเอาออก นิดหน่อยบัดดันไปเปิดหม้อไวแท้เดี๋ยวไปปิดหม้อไว้ก่อนเด้อซั้น Jag kan börja igen efter den klart där de går bara 5 minuter. Färdigt snabbt det, vad heter det, seafoodนะ Koka det sen komma snart jag stäng först. Jag väntar på när du klart jag kan öppna och kan äta samma för som vanligt varm.
Yes. Nära. Färdig.
Mm. Bara koka och de varm det är klart. Behöver inte mer.
Ja.
Att ha inne.
Sen sushi. <laughs>
อืมชูชีก็ชูชี เตรียมจานไว้นะคะ บ่อยากแต่ละกินพอเพิ่นย่างไปถามหลายรอบแล้วคันบ่กินมันก็คือจั่งสิเกินไป ผู้หนึ่งรอกินนำผู้หนึ่งบ่หิวมีอะไรเมื่อยทางสมองแล้วบ่อยากกินนะอาทิตย์นี้ เรียนหนักเกิน
You want to have this?
Nej, behöver inte. Du kan ta om du vill.
Ja, jag kan.
Jag har bara tallrik här, inga fara.
Mm.
หยอกเวียด มันส่งสัญญาณกรึ๊บ ไปเตรียมแก้วมาไม่ได้นั่งบังทางเพิ่นมันเข้าบ่ได้
It's almost at home.
ไม่มีอะไรบรรยากาศในครอบครัวปกติจังซี่ล่ะค่ะ ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เปลี่ยนแบบ
Huh? Now I take this here. Every time I take here to here, but no.
อ๋อ แน่ Du kan flytta med first om du vill.
I can take here. Oh no, this no problem.
Jag tänker vad du vill inte ha där för att jag kan ta bara jag koka. เฮ็ดอีหยังขวางทางเพิ่นบ่ได้เด้ เลยว่าฉันสิยกของฉันออกก่อนก็ได้ว่าซั่นบ่ ยังบ่อยากอยู่แฮ่งหาเรื่องเด้ กินผักดิบจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ถ่าก็ได้ปะ บ่หิวเด้บ่อยากเด้แต่เวลากินกินอีหลีอีหลอเด้บัดนี้กินจริงจริงจัง สนอด
Wow. Again. 5,7 outside.
5.7ข้างนอกมือ
This time, oh, this work.
อืม
Nära. 2 weeks. Första advent. Tända everything. Ljus everywhere.
อืม ก็เวียก็เนี่ย
In wall.
พ่อใหญ่บอกว่าอีก2 อาทิตย์ ไฟก็สิสว่างทั้งเมืองเพราะเขาแต่งอันเขาจัดบ้านจัดหยังแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับคริสต์มาส เดี๋ยวสิขับรถพาไปถ่ายนะคะ เอามาให้เบิ่งนะคะ พ่อใหญ่ว่า บ่หิว แต่ว่าคันได้กินได้กินจริงเพิ่นว่า บ่หิวบ่หิว แต่คันลงมือก็หิวหิวหิว เย็นคำแอวรอ เย็นคำแอวรออาหารตัวเอง เฮ้ย โอ้โห Efter hårt.
Smör.
Ja, det är men efter har snö. Har smör.
Smör, inte snö.
คนแล้วแล้วก็มาใส่เนย ซอสเพิ่น ไปเบิ่งซอสเพิ่นแซ่บบ่มาเบิ่งเด้อ ใส่เนยลงไปแล้วก็คนนะคะ นี่คือ bearnaisesås นะคะ När jag pratar om vad vilken sås vad ska du göra? Den där bearnaisesås, eller hur?
Ja.
Bearnaisesås นะคะ ผสมแล้วเรียบร้อยก็มาใส่เนย ยกออกมาแล้วมาเอาเนยใส่แล้วก็ตีให้มันเข้ากันแล้วก็คือซอส สำหรับเนื้อเพิ่นก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สิเริ่มต้นกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปกินแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บเจอ